เปิดแล้วสำหรับลิ้นติดโปรแฟร์ 68 อิ่มหนำสำราญของก้องปิยะ ท็อป ดารณีนุช ยกคาราวานของอร่อยต้อนรับซัมเมอร์นี้ เชิญเหล่านักช้อปนักชิมหลบร้อน มาเดินเลือกของอร่อยกันอย่างคึกคัก ทำเอาพ่อค้าแม่ค้าปลื้มใจสุดๆ ยกขบวนของอร่อยมาเสิร์ฟพร้อมโปรฉ่ำกันทุกร้าน ขายดีกันตั้งแต่วันแรกเปิดตลาด ให้ลูกค้าได้เลือกสรรเมนูอร่อยแบบเย็นฉ่ำ เรียกว่าใครมางานนี้ไม่ต้องกลัวพลาด เจ้าของตลาดรวบรวมเมนูคาวหวานกว่า 1,000 เมนู ครบจบรวมถึงร้านค้าดาราต่างมาเสิร์ฟความอร่อยกันแบบจุกๆ ในงานลิ้นติดโปรแฟร์ 68 อิ่มหนำสำราญ วันนี้ถึง 19 มีนาคมนี้ ณ ชั้น G เซ็นทรัลพระราม 3
ลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ เอ๊ะครั้งนี้ครั้งที่สอง
ของเริ่มปีนี้นะคะ
ปีนี้ค่ะ ปีนี้ครั้งที่สองของปีนี้ค่ะ
อ่า
ปีนี้เรามีแค่ไม่กี่ครั้งนะคะ
ซัมเมอร์
บอกก่อนว่าต้อนรับซัมเมอร์นะคะที่เซ็นทรัลพระราม3ครั้งนี้ก็เรียกว่ามากว่า 60 ร้านค้า เมนูก็เกือบ 1,000 เมนู
ใช
นะคะ เพราะว่านับแต่ละร้านค้าเนี่ยก็หลายร้านหลายร้านเนี่ยก็นำมาหลายเมนู
่
ก็ไปเรื่อยๆก็เกือบพัน
พันอ่ะ
นะคะ ก็เรียกว่าวันนี้มากันเราก็เลือกของอร่อยมาให้เต็มที่เลย โดยที่คุณท็อปกับพี่ก้องเองก็คัดเลือกมาพยายามหาสิ่งดีๆมาให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นแฟนลิ้นติดโปรค่ะ
ก็เป็นสีสันของชีวิตในช่วงฤดูร้อนอย่างนี้นะคะ เป็นแนวของการหาของอร่อย ภายในห้างเย็นๆ พอกันทีไปเดินข้างนอกฝุ่นก็เยอะ ร้อนก็ร้อน มาที่เซ็นทรัลพระราม3นะคะ มีของอร่อยที่เราคัดสรรมาจากรายการลิ้นติดโปรนะคะ มาที่ลิ้นติดโปรแฟร์นี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
และเรารวมของเด็ดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอยจ้อปูแม่บรรณานะคะ หรือหมูยอนครพนมนะคะ หรือว่าร้านของดาราอย่างที่คุณเฟิร์สอย่างเงี้ย
โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวว่าอร่อยมากๆเลยคุณเฟิร์สขายก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
พาย
ขายก๋วยเตี๋ยวเรือครับก๋วยเตี๋ยวเรือลำพายนะครับ น้ำซุปร้อนๆ น้ำปรุงรสชาติเด็ดๆ แซ่บๆ มากินอยู่ในแอร์เย็นๆแบบนี้ โอ้โห อร่อยสุดๆแล้วครับ
เนื้อหมกตับหมก
มีเนื้อหมกตับหมกก็ดีบอกได้ อยากกินหมกบอกได้เลยครับ
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
แซ่บแห้งหมูแซ่บแห้งเนื้อมี
อร่อย อร่อย พี่ก้องชอบมากแซ่บแห้งของเขาอร่อยจริงๆค่ะ
ใช่
ครับขอบคุณครับ
ค่ะแซ่บแห้ง
อันนี้ของคุณเฟิร์สเอกพงศ์
ครับผม
ต่อไปของคุณผัดไทยขายอะไรคะ
ผัดไทยเป็นแตงโมสมูทตี้เนื้อล้วน 100% ไม่ใส่น้ำตาลไม่อะฮะ
ตอแหล
ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำแข็ง อะไรวะไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำแข็งเนื้อล้วนๆค่ะมากินเลยค่ะเดี๋ยวตก
ไม่ใส่น้ำเชื่อมด้วยนะ
ไม่มีน้ำเชื่อมไม่มีอะไรเลยค่ะ
ผัดไทยอ่ะน่าสงสารไม่มีแตงโมด้วยไม่มี
มีแก้วนะ
แต่เขาแคะเม็ดออกแคะเม็ดออกแล้ว
ลูกหนึ่งอะค่ะทำได้ไม่เกิน4แก้ว
ค่ะคำนวณดูแล้วเขาก็เลยขายแค่วันละ10แก้วเพราะเขาแคะเม็ดไม่ไหว
จริงๆ
รีบซื้อนะคะแก้วละ80 บาทเท่านั้น
80 เองแล้วก็ ทานแตงโมของพี่ผัดแล้วนะคะ เวลาไปทานน้ำแตงโมที่อื่นจะรู้เลยว่าของแท้เป็นยังไง
นี่คุณไม่ถูกกับเจ้าของตลาดป่ะฮะ
ฮะ
เขามายืนกระซิบกับดิฉันบอกว่ามันเอาน้ำเชื่อมฉีดลงไปในแตงโม พูดอย่างเงี้ยค่ะ คุณไม่ถูกกับเขาเหรอฮะ
ดิฉันจะเผาอีหลวงจีนนี่นะคะ คุณต้องทองขาย
อ่ะคุณต้องไงคุณต้องมาเลยค่ะ
ไปสิ
ลูกชิ้นอะไรครับคุณลูกชิ้น
เป็นลูกชิ้นหมูพรีเมียมค่ะ
รับของอื่นมาขายต่ออ่ะ
และของฉันเองฉันมีโลโก้ของฉันเองแบรนด์ของฉันเอง เป็นลูกชิ้นหมูพรีเมียมและสังเกตได้ที่ถุงนะคะ เราเป็น food grade สามารถฉีกแล้วก็เวฟได้เลย
แล้วดิฉันซื้อนะคะ
นะคะ
ซื้อกับเจ้าตัวเนี่ยไม่อยากได้เลย เพราะว่าขอแค่ซื้อแล้วเอาโลโก้หน้าเขาออก เพราะว่าไม่งั้นลูกชิ้นจะไม่น่ากิน แต่พอเอาหน้าเขาออก ลูกชิ้นดีมากแล้วน้ำจิ้มเนี่ยเป็นน้ำจิ้มโบราณอร่อยมาก
น้ำจิ้มเนี่ยนะเป็นสูตรของคุณแม่ คุณแม่หนูป่วยติดเตียง กว่าจะได้น้ำจิ้มสูตรนี้มาคุยกับแม่อยู่ 3 เดือน กว่าจะได้สูตรมาเพราะจะกินกันเถอะค่ะ
พอแม่ให้สูตรปุ๊บแม่ไปเลย
ไปเลย
แม่สบายใจ
เอาเดี๋ยวดิฉันไปเอาหมูมาเลยไหมฮะ
เอาคุณมาคุณขายอะไร
ขอหมู
เรียกที่รักที่รักที่รัก
เอาพี่ไมโลมาด้วย
ที่รัก ที่รักหมูเด้ง
ถือมา
หมูเด้งหมูเด้งของหมูเนี่ยหมูเด้ง
มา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 หมูแดงหมูแดง
ได้มาแค่นี้จริงๆแล้ว
เขาได้กันเพราะเขาไปเจอหมูเด้งเขาเจอที่ร้านหมูเด้ง
ไม่ใช่หมูเด้งหมูเด้งไม่อยู่ที่ร้านหมูเด้งอยู่ที่สวนสัตว์ค่ะ
แต่เด้งเด้งเด้งที่ห้องนอนทุกคืน
นี่มันอะไรเนี่ย
มันก็ต้องเด้งบ้าง
มันเขาไม่ได้เด้งแล้วเขาเก็บกด เอาอย่างนี้ของดิฉันขายเป็นหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวอยากจะชิมหมูชิมเนื้อมาได้ แล้วก็มีปลาร้าสับนะคะ ซึ่งทั้งหมดเป็นงาน homemade เพราะว่าคุณน้าเขาเนี่ยตำจนกระทั่งผัดปลาร้าจนแขนหัก แล้วไม่ยอมใส่เปลือกแต่ก็ยังผัดอยู่
อีนี่เวลาฟังเนี่ยควรใช้วิจารณญาณในการฟัง
พูดจริงนะ
แขนหักแล้วไม่ใส่เปลือก ตอนนี้กระดูกหลุดมาอยู่ในปลาร้าสับแล้วนะ
แล้วนี่เราก็มีเป็นแบบแช่แข็งนะคะ แล้วก็มีแบบทอดที่หน้าร้านด้วย แล้ววันนี้ก็มีหมูฝอยด้วยนะคะปลาร้าผัดของเราอยู่ทางด้านนู้นนะคะ ไปชิมได้ วันนี้มีสินค้าใหม่เป็นมะเขือเทศออร์แกนิกพันธุ์ฮอลแลนด์
มาอยู่นี่
อยู่ไหนอะ ฮอลแลนด์ก็มีเกาหลีก็มีแล้วก็เป็นพันธุ์มะเขือเทศฮอลแลนด์เกาหลี
เห็นเก็บหลังบ้านนะ
รับรองเลยว่าไปซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้ราคานี้ ได้ถูกกว่านี้
ถูกกว่านี้
อยากจันจิได้ชิมบูธไหนไปบ้าง
ค่ะ
โอ้ยเมื่อย
ชิมน้ำแตงโมค่ะ อร่อยมากสดชื่น
อร่อย อร่อย
หวานฉ่ำ
หวานเพราะ
แตงโมค่ะแตงโม
เป็นแตงโมล้วนมันแล้วเราจะได้กลิ่นแตงโม
แต่ได้ confirm งานจากปากอ่ะ
ค่ะ
พี่ก้องบอกว่าอะไรนะลูก เพราะว่าหวานเพราะอะไรนะ
เพราะฉีดน้ำเชื่อมเข้าไปในแตงโมใช่ไหมคะ
จริงๆแล้ว
ใช่
ฉีด
โอ้ยตบนะ
โอ้ของกินเยอะมาก ๆ เลยค่ะ คือแบบอยากทานทุกร้านเลย จริงๆคิดว่าเสร็จงานก็จะเดินซื้อกลับบ้านค่ะ
แล้วมาริโอชอบกินอะไรคะ จะซื้ออะไรไปฝาก
ก็กินจันจิสิคะ
บอกมาริโอถ้าเบื่อจันจิกินจันอับไม่ได้
ทุกคนค่ะถ้าเกิดอย่าลืมนะคะแวะมาได้เลยนะคะวันนี้นะคะถึงวันที่ 19 มีนาคม
วันนี้คือวันที่เท่าไหร่ฮะ
13 ค่ะยังมีสมองค่ะถึงวันที่ 19 มีนาคมนี้นะคะมีเพียงแค่ 7 วันนะคะ รีบออกข่าวกันนะคะอย่าทิ้งข่าวไว้เพราะเดี๋ยวจะแช่ไม่ทันออกข่าว วันที่
กราบแล้วค่ะ
กราบแล้วค่ะอากราบ
กราบแล้วค่ะ
ข่าวเลยนะคะ อย่าลืมมากันนะคะวันที่ 13ถึง19 มีนาคมนะคะ มีแค่ 7 วันกับพลาดและพลาดเลยนะคะ วันที่ 8 มาต้องเผาแล้วนะคะอยู่แค่ 7 วันมาเลยที่เซ็นทรัลพระราม 3 ชั้น G ค่ะ
สามเทคกันไหนว่ามีสมองไง